เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีกันทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Honkai:Star Rail ในช่วง closed beta รอบที่สองกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มันมีโน้ตขึ้นมา ตอนแรกก็ไปดูว่าเป็นโน้ตเกี่ยวกับอะไร แต่จริงๆมันก็มีโน้ตเมื่อไม่กี่วันก่อนแล้วเขาได้แจ้งมาว่า วันที่ สิบห้า จะสิ้นสุด closed beta ของ Honkai:Star Rail ในช่วงเวลา สิบโมงเช้ากันตามเวลาของไทย ซึ่งวันเนี้ย จะมาตั้งใจเล่นแนว turn-based ที่คุ้มก่อนนะกันก่อนที่จะปิด closed beta รอบนี้ เอาละถ้าเกิด ใครยังอ่านโน้ตไม่ทัน ผมจะทำการขึ้นโน้ตระยะ closed beta ให้ละกัน closed beta นี้จะปิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า เวลา สิบโมงเช้าของเวลาประเทศไทยเลยละกันนะอ่า แต่สำหรับรอบเนี่ย เราขอไปเล่น turn-based ให้คุ้มก่อนเลยละกันมา ขอไปประจนภัยสักนิดนึง เปิด map สักหน่อยอะ เอาสักที่หนึ่งขอสัก turn หน่อยละกัน อ่ะ ขอไป turn ตัวนี้สักตัวหน่อยละกันนะ เดี๋ยวว่ายังไงถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเกมนี้เปิดให้เล่นจริงอย่างเป็นทางการอ่ะ จะค่อยๆทยอยมารีวิวแล้วกันนะ สำหรับเกมแนว turn-based อ่ะ แต่ที่จริงอ่ะ เคยทำคลิปรีวิวเป็นไกด์ตั้งแต่ในช่วง closed beta รอบนี้ไปแล้วไง แต่รอบนี้จะขอแจ้งชี้แจงไว้ก่อนนะว่าตอน closed beta กับ กับตอนเปิดให้ได้จริงอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะ ถ้ามันเหมือนกันได้ยิ่งดีเลยไง รอเวลาโหลด วันนี้ต้องเอาให้คุ้ม ก่อนวันที่ สิบห้า จะปิด closed beta แล้ว แต่วันนี้ก็วันที่ สิบสี่ แล้ว พรุ่งนี้ก็วันที่ สิบห้า ก็ปิดพอดีอะเวลา สิบโมงเช้าตามเวลาของไทย ต้องเล่นให้คุ้มแล้ว เอาสัก turn หนึ่งสอง turn ยิ่งดี มา ไม่รู้ว่าเซเล่จะออกปะนะ ถ้าเซเล่ออกมาได้ยิ่งดีแหละ <laughs> ตอนแรกก็มีมันก็มีตู้ตัวละครทดลองให้เปิดกาชาเนี่ย ก็ทดลองเซเล่ไปแล้วตัวหนึ่ง อ่ะ ทีนี้เราเดินมาทดลองตีบอสกันเลยดีกว่ามา เราก็กด F อ่า มีแพ้ทางอะไรมั่ง มีไฟฟ้ายิ่งดีเลย ลม แล้วก่อนที่จะเราจะเริ่ม turn-based เราต้องไปเช็คตัวละครก่อนว่ามีทีมไหนพร้อมแล้วมั่ง อ่า ผมขออนุญาตใช้ทีมแรกแล้วกัน ที่จริงทีมที่สองผมก็มีคาราล่านั่นแหละ แต่ยังไม่พี่สิบ ใช้ทีมนี้ไปแล้วกัน เอา turn ตอนแรกๆขำๆแล้วกันแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะได้ไป เปิดกาชาดูว่าจะออกเซเล่มา ถ้าเกิดออกเซเล่นี้จะได้เอามารีวิวเลย อ่ะ หนึ่ง turn ไป ตี ตัวเอกเราตีกายภาพจุดอ่อนของมันเลยล้วนๆเลย มา มาถึงมาก็โดนตีก่อนแล้ว อืม ถูกลงโทษไปแล้ว ดันหังเอาหน่อย
生死拒絶、一年のまない。同天元気、超無一角。
จริง
礼儀のなってないお客さんね。星の祝福をあなたに。
ไปธาตุไฟ เพิ่ม ถ้าไม่ตาย
すべては星々の選択。
เพิ่มให้ตัวละครโจมตีได้เร็วขึ้นกว่าเดิม
星の秘密を求める鍵よ。開拓者たちに真なる祝福を。
เพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่ม
うちに出くわすなんてついてないね。
ความต้านทานลม
動かないでね。今祝福してあげるから。
มาร์ทบัฟให้ตัวเอกเรา ติด คิว ที อี
たまには真面目にいこっか。うちのとっておきをくらえ。ふん。
ยิงลูกดอกได้
始めようか。ふっ。
ตายไปแล้วตัวหนึ่ง อ่าตีตัวเอกเรา
まだまだ。逃がさない。
มาร์ท คิว ที อี ให้ยิงสวนกลับดิ
争いに意味はない。
ตึ้ง ฟัน
誘った覚えはないけど、ラッキースターは誰かな？
ตัวหนึ่งก็เกือบตายแล้ว
うちの出番。ほら。
อื้อโอ้ยยิงผิดตัวที่จริงน่าจะยิงตัวซ้ายมากกว่าดีกว่าไปยิงตัวกลาง
即戦即決でいこう。あんたの番だよ。
แต่ถ้าไม่ตายเลยแล้วกัน
ルールは破るためにある。
กระบองไฟฟ้า จบไหมสองตัว ต้องจบแล้ว
ふっはっ。
ติ้ง ตาย อันนี้ก็เทิร์นรอบแรกไปแล้วเลยได้บรรยากาศนิดนึงละ อืม หลังจากที่เราตีบอสอ่ะ ผนึกตัวนี้มันก็จะถูกกลับเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะตีอีก เราก็ เราก็ต้องปลดผนึกตัวนี้ เสียประมาณสามสิบ ให้พลัง ให้พลังงานแค่สามสิบ อันนี้ก็จะมีรูปแบบทั้งความสำเร็จอะไรพวกนี้นั่นแหละ ภารกิจที่เราทำมา แล้วก็บันทึกการเดินทางมีพวกแจกไอเทมอะไรการใช้งานของในเกมเนี่ยรวมไปถึงตัวละครเราด้วยมา แต่ที่จริงแล้วเกมเนี่ยมันก็มีบางอย่างที่ก๊อปรูปแบบของเกนชินมา ก็จะมีทั้งเลื่อนขั้นตัวละคร แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเหมือนพร พรเหมือน up skill นะ ส่วนโกยแสงก็ก็เหมือนอาวุธเนี่ยแหละ ส่วน อีอีโดอีโดลัน <laughs> ไม่รู้จะอ่านว่ายังไงนะ จริงๆถ้าอ่านอ่านนี่ผิดก็ต้องขออภัยด้วยกัน ก็เหมือนกับว่าเหมือนกับปลดปลดกลุ่มดาวเนี่ย ส่วน รีซิกรีลิก รีลิกก็เหมือนกับเปรียบเทียบเหมือนกับใส่ artifact ล้วนๆเลย <laughs> แล้วก็จะมีค่าสถานะก็คล้ายๆเหมือนกับเกนชินเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจะลองกด อี เอส ซี ให้ละกัน จริงๆอ่ะของในเกนชินอ่ะมันจะมีไพมอนขึ้นมา แต่ใน Honkai:Star Rail เนี่ยจะเป็นมือถือเนี่ยแหละ และอันนี้ก็จะมีความระดับยากให้ด้วยไง ระดับจะตันอยู่ที่เวลเจ็ดสิบไง แต่เกนชินอ่ะมันจะตันอยู่ที่หกสิบอยู่แล้วไง แต่ในตอนโคบตอนที่เปิดเล่นจริงอ่ะไม่รู้จะตันหรือหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยแหละ แต่บางคนก็ลุ้นหกสิบบางคนก็ลุ้นเจ็ดสิบนั่นแหละ อ่ะ ทีนี้เรากลับ warp ไปที่เมืองดีกว่า อ่ะ ไปเปิดกาชาเซเล่ก่อน ส่งท้ายปิด beta รอบนี้ให้เลยละกันนะ ถ้าได้เซเลนี้ออกมาได้ยิ่งดีเลย จะได้เอามารีบรีวิวกับเขามั่ง ต้องมาแล้ววันนี้ turn ให้สักรอบหนึ่งโชว์สักหน่อย จริงๆอ่ะน่าจะให้เขาปรับปรุงตอนช่วงโหลดหน่อยก็ยิ่งดีนะ โหลดเปลี่ยนไป warp จุดอื่นอะไรพวกนี้ แต่ไม่เป็นไร อันนี้แค่เป็นแค่ช่วง beta เดี๋ยวตอนเปิดให้เล่นจริง เราต้องมาดูอีกทีนึงว่าจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่มันก็มีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงนั่นแหละ แต่ว่าตอนช่วงแรกๆก็ลืม เก็บเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้มาด้วยนั่นแหละ ตอนนั้นได้แค่ live stream ตอนเช้าไง ตอนที่มันเปิดสิบโมงไง เอาละ เดี๋ยวจะให้ดูแผนที่ก่อนเลยแล้วกันตอนเนี้ย ตอนนี้แผนที่ Star Rail จะมีอยู่แค่สองแผนที่ แต่ในอนาคตไม่รู้จะมีแผนที่อื่นถึงหรือเปล่านะ เอาละ ขออนุญาตเปิดกาชาตรงนี้ละกัน โอ้มีการตรวจสอบมานั่ง ถ้าเกิดมันให้นั่ง ถ้าเกิดเรามันทำให้ตัวละครเอกเราสามารถนั่งเก้าอี้ได้นี่ยิ่งดี แต่นั่งไม่ได้ไม่เป็นไร อ่ะทีนี้ขอมาลุ้นกาชาก่อนเลยละกัน ทดลองเปิดปะ มีสามใบสลัดเซเล่อะ เซเล่ต้องมาแล้ว ขอทองหน่อยนะ จริงๆการเปิดตัวละครก็คล้ายๆเหมือนเกนชินนั่นแหละ หกสิบเจ็ดสิบโลแปดสิบโลก็ออกแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่หลุด rate นะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกับ เหมือนการ์ดนั่นแหละ การ์ดก็ถือว่าเป็นอาวุธส่วนหนึ่งอะให้กับตัวละคร ก็จะมีทั้งห้าดาวกับสี่ดาวเนี่ยแหละ อันนี้ก็เหมือนเหมือนกับเป็นตู้โละนะตู้ถาวรโละตัวละครแล้วอะมาขอลองเซเล่แล้วกัน อ่า เอ้ยมันไม่มา ระบบการเปิดกาชานี่ก็คล้ายๆเหมือนเกนชินล้วนๆนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนดวงดาวอะไรจักรวาลอะไรพวกนี้นั่นแหละมา เฮ้ย ขอเถอะนะใบเดียวอะ ใบเดียว เออไม่ออกจนได้ อยากทดลองเล่นเซเล่มากเลยแต่ถ้าแต่ถ้ามันมีประวัติการเปิด เกิดกาชาได้ยิ่งดีเหมือนเกนชินอ่ะก็โอเคเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเกมแนว turn-based ก็ใครที่รอเล่นเกมนี้แนะนำให้ไปรอตอนช่วงเปิดให้เล่นจริงอย่างเป็นทางการเลยแล้วกัน แต่จะขอบอกรายละเอียดไว้ก่อนนะระหว่างตอนช่วง closed beta กับเล่นจริงอ่ะไม่รู้ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะระหว่างเนื้อเรื่องกับ กับตัวใน gameplay อ่ะแต่ตัวใน gameplay นี่ก็เป็นแค่ทดสอบนั่นแหละ แต่เท่าที่จำได้ว่าตอนช่วง closed beta แรกๆอ่ะ มันจะให้บังคับไปแค่ตัวละครชายตัวเดียวไงตอนนั้นมันยังไม่มีตัวละครหญิงไง แต่พอเข้าสู่ช่วง closed beta รอบสองนี้ ก็สามารถเลือกได้ทั้งชายทั้งหญิง ผมก็เลยทำการเลือกตัวละครหญิงมาเล่นก่อนเลยดีกว่าเพราะรู้สึกว่าจะเข้ากับเนื้อเรื่องเกมนี้ได้ด้วยดีแล้วกัน โอเคสำหรับวันนี้เราต้องขอจบคลิปสำหรับ Honkai:Star Rail หรือเกมแนว turn-based นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวไว้เจอตอนเจอกันตอนเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์จริงเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วก็สำหรับใครที่สมัคร closed beta รอบสองไปแล้วก็อย่าลืมเล่นให้คุ้มกันนะเพราะวันที่สิบห้าก็จะปิด closed beta แล้ว วันนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย